เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Revo คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์สายกลางนะคะ ตัวไส้กรองไดเออร์เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้าน anurakair ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Revo อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ 12 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 35 องศานะคะ ค่าการทำงานต่างๆปกตินะคะ ค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน 250 หรือว่าเที่ยงวันนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนสายน้ำยาแอร์สายใหม่ให้นะคะ ก็คือสายกลางนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอริงนะคะ ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไรด้วยนะคะ ในส่วนของตัวคอมแอร์นะคะ ก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตัวแผงแอร์ด้านหน้านะคะ เราก็ถอดออกมาฉีดล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จัดการเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกด้านข้างแผงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์อีก1ชิ้นนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 11 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 35 องศานะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้นะคะ อุณหภูมิก็ลงมาที่ 10 องศาแล้วนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 95483 นะคะ หรือ 95,483 กิโลเมตรนะคะ จัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝาค่ะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ รถ Toyota Revo นะคะ เข้ามาด้วยอาการสายน้ำยาแอร์สายกลางระเบิดนะคะ นี่นะคะเห็นชัดเจนเลยนะคะ
สภาพแผงแอร์รถ Toyota Revo นะคะ ออกมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นนะคะ มีเศษใบไม้เศษฝุ่นนะคะ เกาะเต็มนะคะ ทำให้การระบายความร้อนอาจจะไม่ดีนะคะ นี่คือสภาพหม้อน้ำนะคะ ที่ถอดออกมา ที่ถอดแผงแอร์ออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการเป่าทำความสะอาดให้ค่ะ จัดการเป่าฝุ่นนะคะ แผงหม้อน้ำทำความสะอาดให้นะคะ จะเห็นภาพจะเห็นฝุ่นนะคะ เยอะมากๆค่ะ
เซตอะไหล่ของรถ Toyota Revo นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวสายน้ำยาแอร์สายกลางนะคะ ที่ระเบิดออกมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เส้นด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสายน้ำยาแอร์สายใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของเก่านะคะ ก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มตัวน้ำมันคอมก็เลือกใช้ ND Oil 8 ลูกยาง O-ring ก็จะมีเปลี่ยนอยู่ 3 ตัวนะคะ ตรงสาย 2 ตัวนะคะ ตรงแผงแอร์อีก 1 ตัวนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ Toyota Revo นะคะ แผงแอร์ของรถ Toyota Revo นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดให้นะคะ น้ำที่ออกมาก็ค่อนข้างดำนะคะ
รถ Toyota Revo นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์อีก1ชิ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพกรองแอร์เก่านะคะ ของลูกค้าที่ถอดออกมานะคะ ดำนะคะ สกปรกนะคะ ก็จะเห็นเศษใบไม้เศษดินนะคะ อุดตันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกรองแอร์ใหม่นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ ก็กรองฝุ่น PM 2.5 นะคะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กได้ดีนะคะ ตัวนี้